สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็เป็นวันหวยออกนะคะท่านผู้ชม แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขดีๆ ตัวเลขดังๆ ตัวเลขเด็ดๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แอดเจฟองเบียร์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ซึ่งชุดวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ว่าบนมี สอง กับ ห้า นะคะ ล่างมี สี่ กับ เจ็ด ค่ะ ดับบนล่างก็คือหลัก หนึ่ง แล้วก็หลัก สาม นะคะ ฟัน สี่ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม เรามาดูแนวทางงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนกันค่ะ ซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลัก สี่ กับหลัก แปด นะคะ ฟัน สี่ ค่ะ เลขท้าย สอง ตัวบนล่างก็มี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด แปดหก และก็ แปดแปด นะคะ ต่อด้วยเลขเม็ดเดียวนะคะ นั่นก็คือ สี่หก และก็ เจ็ดสี่หก นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเลขท้าย สอง ตัวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้แนวทางเม็ดเดียวนะคะ นั่นก็คือ สี่หก หกสี่ นะคะ ไปต่อกันที่ออมสินค่ะ ซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลัก หนึ่ง กับหลัก เจ็ด นะคะ ฟัน เจ็ด ค่ะ ส่วนเลขท้าย สอง ตัวก็มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม แล้วก็ หนึ่งสี่ นะคะ ต่อด้วยเม็ดเดียวค่ะ เจ็ดแปด แล้วก็ ห้าเจ็ดแปด นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะท่านผู้ชม เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์เต้ยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สอง ตัวบนล่างนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งก็ให้ฟันที่หลัก สอง นะคะ ส่วนเลขท้าย สอง ตัวบนล่างก็มี ห้าเก้า หกเจ็ด และก็ หกสอง นะคะ ตัวเด่นก็คือ ศูนย์สอง ค่ะ ต่อด้วยเลขท้าย สาม ตัวนะคะ สี่หกสาม ต่อด้วยเลขลับเลขท้าย สอง ตัวเม็ดเดียวนะคะ นั่นก็คือ หกสอง นะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่แอดเจด้ามหาเฮงนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สอง ตัวบนล่าง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สองแปด สองเก้า สองห้า สองหก ห้าหก ห้าเจ็ด แปดสี่ แล้วก็ แปดห้า นะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านค่ะ ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางแม่แจ็คกี้นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่าง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งให้วิ่งรูดที่หลักหก ส่วนตัวรองก็คือหลักสี่นะคะ หลักหกก็มี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ หลักสี่ก็มี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสามตัวค่ะ สี่หกหนึ่ง ศูนย์หกสอง ห้าสี่แปด แล้วก็แปดสี่เก้านะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางเชฟต้นนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่าง งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ ซึ่งก็ได้ให้วิ่งบนที่หลักหนึ่ง วิ่งล่างหลักศูนย์นะคะ ส่วนตัวเลขหลักหนึ่งก็มี หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และก็หนึ่งสองนะคะ หลักศูนย์ก็มี ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสามตัวค่ะ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า และก็ ห้าหนึ่งสองนะคะ ต่อด้วยตัวกันค่ะ นั่นก็คือ ห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางพี่ควายคนโก้นะคะ ลูกพ่อวิษณุกรรมค่ะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวชุดเต็มนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักแปดนะคะ ส่วนตัวเลขก็มี แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า หกเจ็ด หกสี่ แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสามตัวค่ะ ซึ่งก็มี สามแปดหก สี่เจ็ดห้า สองหกเจ็ด แล้วก็ ห้าแปดเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางแอดหลวงพระบางนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก้านะคะ ตัวดอกเดียวก็คือ เก้าเจ็ด ค่ะ ส่วนตัวเน้นก็คือ เก้าห้า เก้าหก ต่อด้วยตัวรองค่ะ ซึ่งก็มี เก้าสอง เจ็ดสอง เจ็ดหก และก็ห้าหกนะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสามตัวค่ะ ซึ่งก็มี ห้าเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด และก็ สองเก้าเจ็ด นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขธูปปู่อาจารย์น็อตตี้นะคะ ซึ่งก็จุดออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งก็มองได้สองอย่างนะคะ นั่นก็คือ หกสี่เจ็ด แล้วก็ หกหนึ่งเจ็ด นะคะท่านผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จุดได้ ห้าศูนย์เจ็ด นะคะท่านผู้ชม ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่จับจองเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเลขดังค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ